สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oh mylife by Sairung นะคะ ก็สำหรับมาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนะคะ ก็ได้ปิดลงทะเบียนนะคะ เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ ส่วนปุ่มสถานะอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยื่นทบทวนสิทธิ์ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียนหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้ข้อมูลเพิ่มเติมยังสามารถทำได้อยู่นะคะ สำหรับใครที่มีคำถามเข้ามาว่า ฉันได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว แต่ขึ้นว่าการโอนเงินไม่สำเร็จ ต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้มีคำตอบชัดๆให้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว แต่โอนเงินยังไม่สำเร็จนะคะ เนื่องมาจากอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง บัญชีธนาคารถูกปิดนะคะ เราอาจจะลงทะเบียนเลขบัญชีที่ถูกปิดไปและเราไม่รู้ตัวนะ ตัวนี้ต้องไปตรวจสอบดูนะคะว่าบัญชีที่เราลงทะเบียนไปนั้น ยังมีการใช้งานได้อยู่หรือไม่นะคะ ข้อสอง บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนาน หนึ่ง ปีนะคะ บางธนาคารนะคะ บางธนาคารเขาจะปิดทำการอัตโนมัติให้เลยนะ ในกรณีที่บัญชีของคุณไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการฝาก ไม่มีการถอนนะ เพราะฉะนั้นบัญชีที่เราลงทะเบียนไปอาจจะถูกปิดไปโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปตรวจสอบตรงนี้ดูก่อนนะคะ ข้อสาม ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนนะคะ เราไม่รู้เนาะว่าเราอะคนที่แบบว่าเขาไม่รู้ว่าลงทะเบียนยังไง เขาก็อาจจะให้ลูกให้หลานนะไปลงทะเบียนให้ แล้วก็รอเอ๊ะทำไมเงินไม่เข้าสักทีที่ไหนได้นะคะ ลูกหลานเอาบัญชีตัวเองนะคะ ไปลงทะเบียนให้แทน เพราะฉะนั้นจะต้องไปตรวจสอบตรงนี้นะว่าชื่อบัญชีกับชื่อที่ลงทะเบียนตรงกันหรือไม่สอดคล้องกันหรือไม่ตรงนี้สำคัญนะคะ ไปเช็คดีๆนะคะ ข้อสี่นะคะ เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ การคำว่าพร้อมเพย์คืออะไร พร้อมเพย์คือเลขบัญชีของเรานะคะ จะต้องผูกเข้ากับเลขบัตรประชาชนหรือเลขมือถือนะคะ บางท่านยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปตรวจสอบว่าบัญชีที่คุณลงทะเบียนไปนั้น ขึ้นไปลงทะเบียนผ่านพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะคะ ก็เช็คง่ายๆกับธนาคารที่คุณไปเปิดนั่นแหละว่าตัวนี้ทำพร้อมเพย์ให้หรือยัง ถ้ายังไม่ทำก็ทำให้หน่อยนะ เพราะว่าการใช้เวลาทำพร้อมเพย์ง่ายค่ะ ข้อห้านะคะ เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ข้อมูลก็ยังไม่ถูกต้องอยู่ดีนะคะ สำหรับใครที่แบบเข้าไปแก้ไขข้อมูลบัญชีเนาะ อาจจะใส่เลขคลาดเคลื่อน อาจจะใส่เลขผิดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ อาจจะผิดตัวหนึ่งสองตัวอะไรอย่างนี้ คือก็ไม่สามารถที่จะคีย์เลขที่บัญชีได้นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปตรวจสอบใหม่นะคะ แนะนำนะคะให้ทำการผูกบัญชีกับพร้อมเพย์และก็เลขบัตรประชาชนนะคะสำหรับคนที่โอนเงินไม่สำเร็จนะ เพราะว่าจะโอนเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วจะทำงานอาจจะทำการโอนเงินให้อีกครั้งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แล้วยังโอนเงินไม่สำเร็จก็ลองไปตรวจสอบดูนะคะ ตามรายละเอียดที่แจ้งไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะมาอัปเดตข่าวสารอะไรนะคะ และมีประโยชน์กับพี่น้องอย่างไรนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ